ยุคนี้ใครที่กำลังมองหาการลงทุนนะคะ และอยากรู้ว่าลงทุนอะไรถึงจะได้กำไรที่สุดนะคะ วันนี้นะคะครูนูได้นำ3การลงทุนที่จะทำให้คุณนะคะ สามารถที่จะเพิ่มกำไรให้กับตัวของคุณเองมาฝากกันค่ะ ซึ่งยุคนี้นะคะเป็นยุคของโลกออนไลน์ และยุคของโซเชียลมีเดียนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะลงทุนในตัวของคุณเองนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือการที่เราควรที่จะ พัฒนาทักษะต่างๆนะคะ เพราะยุคนี้เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้ใช้นะคะ อย่างเช่นนะคะ ทักษะการออกมาไลฟ์หน้ากล้องค่ะ หรือทักษะ เกี่ยวกับการพูดนะคะ และอีกหลายๆอย่างอีกหลายๆทักษะแล้วแต่ว่าคุณอยากจะใช้ทักษะนั้นไปใช้ในด้านไหนนะคะ อย่างคนที่จะทำธุรกิจและก็อยากที่จะทำวิดีโอนะคะ เผยแพร่ธุรกิจของคุณก็ไปเรียนทักษะในการทำวิดีโอทำคลิปวิดีโอตัดต่อวิดีโอนะคะ และการถ่ายภาพนะคะ มีอีกหลายๆทักษะค่ะ ที่คุณจะสามารถลงทุนกับตัวเองด้วยการเรียนทักษะต่างๆนะคะ เพราะทักษะสามารถที่จะฝึกฝนกันได้ค่ะ พอคุณมีทักษะแบบนี้แล้วนะคะ ในโลกยุคนี้ยุคโซเชียลคุณก็สามารถนำทักษะต่างๆนั้นมาใช้ในชีวิตของคุณและในกิจการของคุณได้เลยค่ะ 2. ลงทุนในการแต่งตัวค่ะ ยุคนี้ทักษะการแต่งตัวก็สำคัญมากเช่นกันค่ะ จริงๆแล้วมันก็สำคัญมาแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมคะ อย่างเช่นเวลาที่เราไปติดต่อธุระนะคะ ตาม ธนาคารนะคะ เขาก็จะดูก่อนเลยค่ะว่าการแต่งตัวเราเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าเราแต่งตัวดีเราก็จะได้รับการต้อนรับอย่างดีใช่ไหมคะ แต่ยุคนี้นะคะ ยิ่งเป็นยุคของโลกโซเชียลแล้วนะคะ ถ้าหากว่าคุณแต่งตัวดีๆนะคะ บุคลิกภายนอก ปรับภาพลักษณ์ของคุณให้ดูดีก็จะทำให้คุณนะคะ เป็นที่น่าเชื่อถือกับผู้คนด้วยค่ะ ยิ่งถ้าใครนะคะ ยิ่งทำธุรกิจเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าเป็นแม่ค้าในโลกออฟไลน์ เวลาที่คุณอยากที่จะดึงดูดลูกค้านะคะ คุณก็ต้องแต่งตัวให้ดูดีบุคลิกของคุณดีไปด้วยใช่ไหมคะ 3. การลงทุนในมิตรภาพนะคะ ยุคนี้เป็นยุคของโลกโซเชียลค่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะลงทุนในมิตรภาพนะคะ คุณสามารถเจอมิตรภาพที่ดีได้บนโลกออนไลน์ค่ะ เพราะการที่คุณขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ อาจจะมีการเรียนสัมมนาหรือไปติดตามนะคะ ดูเรื่องราวดีๆ สื่อดีๆ เราก็จะสามารถนะคะ เจอมิตรภาพที่ดีที่มีแนวคิดเดียวเช่นกันกับเรานะคะ จะทำให้เรานะคะ พบมิตรภาพที่ดียอดเยี่ยมโดยที่อาจจะยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยค่ะ และมารู้จักกันอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ มันจะทำให้คุณนะคะ มี mastermind ที่ดีส่งคุณให้ไปถึงฝั่งฝันในสิ่งที่คุณฝัน เพราะเวลาที่เราไปเจอมิตรภาพที่ดีเป็น mastermind นะคะ เขาจะช่วยผลักดันให้เรานะคะ ไปเจอในสิ่งที่เราต้องการค่ะ และการลงทุนในมิตรภาพนี้นะคะ สามารถที่จะลงทุนได้โดยการที่หาความรู้ใหม่ ๆนะคะ หรืออาจจะมีการลงเรียนคอร์สออนไลน์นะคะ หรือเจอกันในงานสัมมนาต่างๆนะคะ ใครที่มีเพื่อน ใกล้ชิดสนิทสนมอยู่แล้ว และเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ เราก็สามารถรักษามิตรภาพนั้นไว้ให้ดีด้วยนะคะ เพราะการที่เรามีมิตรภาพกับผู้คนนะคะ มันจะสามารถทำให้เรานะคะ มีพลังนะคะ และมีคนคอยผลักดันเราให้ไปสู่ในสิ่งที่เราต้องการได้นะคะ อย่าลืมลงทุนในตัวเองนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณได้ผลกำไรมากกว่าการที่คุณนะคะ ไปลงทุนในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยเราจะต้องลงทุนให้ตัวเราเองก่อนเสมอค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ